ไปด้วยอ่ะ มางี้ได้
สี่นะ
สี่รอบที่สี่แล้วก็
ใส่เสื้อทหารเลย
แต่เนาะเนาะ
เสื้อกันหนาว
กันหนาวกันหนาว
การทางนี้ได้นะครับ
ได้
แต่ว่าที่ว่าจะให้ไปข้างนอกแต่นี้ไม่สวยอันนี้สวยกว่า
ได้ตรงนี้แหละโอเค นี่เป็นยานะครับยา
น้ำ เดี๋ยวส่งให้
ท่านนายกว่าอะไร
เอากันก่อนครับกัน นี่ฮะ
อีกอัน
นี่
จะมาเร็วจัง
ช่วงที่เราพ่อหมอกับเนี่ยมาบ้านทุ่งรองกันนี่แหละครับมีเรื่อง
ปากกาเลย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 
ของเทศบาล วันนี้มาร่วมกับผมผู้การครับ
Tengok muka, tengok. เข้า
สวัสดี
เป็นแป้ง
นะ
เป็นแป้งครับเป็นแป้งโรยเท้าเช็ดให้แห้งนะเช็ด
เป็นไงบ้าง ตรงนี้ลึก อ่ะอันนี้เป็นยานะครับยาไว้ทากันนะครับ
เจ้า
กันครับเชิญครับ
โอเคตก ขอบคุณพอดี น้ำนะครับ
แม่ มันนอ
ออกมา
พี่ดาว
Ada apa banyak memang dah.
เปียกไม่น่าเกลียดไหม เปียกทาน4-5ครับ ก็มียา นะครับมียา เป็นยาเบื้องต้นนะครับนะไปเราไปไม่ได้นะแล้วปกติไปหาหมอยังไงครับเนี่ย
ไปหา
ไปมาไปหานะ
ไป เอายา
เดี๋ยวยามาให้ครับ นะเดี๋ยวเราเข้ามารับออกไปข้างนอกนะ นะครับนะ
ไม่เคยหนี
ไม่เคยหนี
ไม่หนีนะ ถ้ามาเยอะก็คือต้องออกไปนะเพื่อความอันนี้เป็นผงโรยเท้านะครับ การนะเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ก็คือเวลาเรา เท้าเปียกน้ำเช็ดเท้าให้แห้งแล้วก็โรยน้ำจะได้ไม่กัดเท้านะครับ
ครับ
ผงโรยเท้าครับอันนี้น้ำของท่านนายกครับ
ครับ
มีน้ำดื่มของท่านนายกนะครับนะ
ครับ
ยาก่อนตอนนี้ ครับ ครับครับ แล้วข้างในนอนได้ใช่ไหมอ๋อมีสองชั้นไหมมีสองชั้นด้วย อันนี้น้ำของท่านนายกนะครับ เช็ดให้แห้งเท้าแห้งก่อนแล้วก็ค่อย เช็ดเท้าแห้งก่อนแล้วค่อยทา โรยเท้า ใช่ครับ อันนี้นะครับ
Sejuk dah sejuk.